สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆสิงห์บลูทุกท่านนะฮะ กลับมาเจอกับผมเหมือนเดิมนะครับ ปาล์มสามบาท ห้า บาท กับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมที่เชลซีครับ มีโปรแกรมที่จะเปิดบ้านเจอกับทางปอร์โต้ในศึกฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ แปด ทีมสุดท้ายในเกมนัดที่ สอง นะครับ นัดแรกก็เชลซีบุกไปชนะปอร์โต้มา สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกตั้งแต่การวิเคราะห์ในครั้งแรกนะครับ ว่าทั้ง สอง นัดเนี่ยจะเล่นกันที่รามอนซานเชสปิสกวนนะครับ ก็เท่ากับการเล่นในบ้านของเชลซีในเกมวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เปรียบที่สนามเท่าไหร่ครับ แต่ว่าสกอร์ยังได้เปรียบเยอะเลยครับ ยิงมานัดแรก สอง ลูกนะครับ ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดของเกมเกมนี้นะครับ รวมไปถึงการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ ฝากด้วยผู้สนับสนุนใจดีครับ อย่าลืมเลย Suzuki Way of Life ครับ ใครสนใจรถยนต์ Suzuki Swift เอ็กซ์ แอล เซเว่น Celerio นะฮะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นรุ่นไหนดีก็ลองไปดูที่โชว์รูมครับ เขามีกันทั่วประเทศเลยนะฮะ รวมไปถึงสิงห์ World of Football ครับ ล่าสุดผมลงคอลัมน์เรื่องของรีซเจมลองไปอ่านกันหน่อยฮะ เป็นความรู้ว่าก่อนรีซเจมจะมาเป็นสุดยอดนักเตะในตอนนี้เขาผ่านเหตุการณ์อะไรมาบ้างนะครับ แต่ย้ำๆไว้เลยว่ารีซเจมนี่เป็นนักเตะที่ใจบุญมากๆนะฮะ ช่วงที่นักฟุตบอลหลายคนหยุดโควิดนี่แกก็ไปช่วยงานแบบคล้ายๆงานเป็นสาธารณกุศลนะครับ ถือว่าเป็นนักฟุตบอลที่มีทัศนคติที่ดี แต่ก็ไปอ่านประวัติเพิ่มเติมกันได้ในเพจสิงห์ World of Football นะครับ แล้วก็อย่าลืมครับติดตามรับชมคลิปนี้แล้วชื่นชอบนะฮะ ก็ subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทเอาไว้ด้วยนะครับ รวมไปถึงใน Facebook ก็ไปกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ ไปดูสภาพความพร้อมกันหน่อยฮะของทางฝั่งเชลซีแล้วก็ปอร์โต้นะครับ ทางฝั่งของโทมัสทูเคิลเนี่ยออกมาแถลงข่าวเมื่อช่วงสามทุ่มนะครับ ก็อาจจะดึกหน่อยแต่ว่าก็รวบรวม การแถลงข่าวของโทมัสทูเคิลมาให้แล้วนะครับ หลักๆทูเคิล ก็ พูดถึงเอ็นโกโลกองเต้นะครับ ซึ่งกำลังคิดอยู่ว่าจะจับเขาลงสนามหรือเปล่า เพราะว่าบทสัมภาษณ์ของทูเคิลบอกว่าจะให้กองเต้ลงหรือไม่เนี่ย ก็คือในตอนเช้าวันพรุ่งนี้จะตัดสินใจอีกที เพราะว่าเหมือนกองเต้ มีอาการขาดนอนเหมือนกันนะครับในจากการเดินทางแล้วก็ซ้อมหนักเขาบอกว่ากองเต้นี่ นอนน้อยนะครับ แล้วก็ซ้อมหนักแต่ก็เดินทางมากับทีมด้วยนะแต่ก็ต้องตัดสินใจนาทีสุดท้ายว่าจะลงเล่นได้หรือเปล่า ซึ่งถ้าบทสัมภาษณ์ตรงนี้เนี่ยจากที่ผมวิเคราะห์เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นเพียงแค่ตัวสำรองเท่านั้นเองนะครับ จากสื่อของ Sport Mo เนี่ยคาดการณ์ว่าจะเป็นโควาซิชกับกองเต้ แต่พอบทสัมภาษณ์ออกมาแบบนี้เนี่ยผมก็ต้องไปเปลี่ยน line up ครับ ดูแล้วน่าจะเป็นจอร์จินโญ่กับโควาซิชซะมากกว่านะครับ ไม่น่าจะเอ่อเป็นตัวจริงในเกมนี้ถ้าถ้าอดนอนนอนน้อยหรือว่ามีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยเนี่ยผมว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์งี้สตาร์ทที่ตัวสำรองดีกว่า ส่วนอีกคนหนึ่งที่กลับมาอยู่ใน squad ยี่สิบสาม คนนั่นก็คืออันเดรียสคริสเตนเซนนะครับ ก็มีชื่อพร้อมที่จะอยู่ในทีมทีมนี้ด้วย แต่ผมเชื่อว่าเขาจะใช้เตียโกซิวาลงเล่นเนื่องจากเตียโกซิวาไปแบนในเกมนัดที่แล้วนะครับทำให้ได้พักมาเต็มๆ แล้วก็ด้วยสกอร์ที่มันห่างด้วย สอง ลูกเนี่ยผมว่าในฟุตบอลยุโรปเนี่ยเกมก็ไม่ได้เร็วมากนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นโอกาสของเตียโกซิวาที่ได้สตาร์ทลงเล่นเป็นตัวจริงนะฮะคริสเตนเซนก็อาจจะยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ผมว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็นเพียงแค่ตัวสำรองที่เหลือจากการแถลงข่าวก็ นอกจากโทมัสทูเคิลแล้วก็พูดถึงเบนชิเวลครับเบนชิเวลก็มาแถลงข่าวด้วยนะครับวันนี้แต่ประเด็นของเบนชิเวลก็ถือว่าไม่ได้มีอะไรน่าสนใจเท่าไหร่นะครับก็พูดแค่ว่าชัยชนะนัดแรก สองศูนย์ เนี่ยการได้ away goal สองลูกถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่เหลือเนี่ยเรื่องของความพร้อมก็ดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรเท่าไหร่นะครับก็คิดว่า ทางโทมัสทูเคิลน่าจะจัดทัพในลักษณะแบบนี้จากการคาดการณ์ของหลายเว็บไซต์นะครับประตูเนี่ยยังเป็นเอดูอาร์เมนดี้เหมือนเดิมครับเกมรับน่าจะเป็นทางด้านของอัสปริเวต้านะครับเตียโกซิลวาแล้วก็อาจจะเป็นอันโตนิโอรูดิเกอร์อีกคนหนึ่งนะครับขณะที่คู่กลางเนี่ยจากตอนแรกคาดว่าจะเป็นกองเต้ผมว่าน่าจะเปลี่ยนเป็นโควาซิชกับทางด้านของจอร์จินโญ่ขวาเนี่ยก็จะกลับมาเป็นรีสเจมนะครับที่เรียกว่าได้ลงมาเป็นตัวสำรองมาเรียกว่าวอร์มเครื่องในเกม ที่บุกชนะคริสตัลพาเลสนะครับซ้ายเนี่ยก็น่าจะเป็นมาร์กอสอลองโซเพราะว่าใช้เบนชิเวลในนัดที่แล้วไปแล้วนะครับขณะที่สามตัวรุกน่าจะออกมาเป็นแบบนี้ครับเมสันเมาส์ฮาคิมซีเยกแล้วก็ติโมแวร์เนอร์แต่ก่อนหน้านี้ทางสื่อคาดการณ์ว่าจะเป็นโอลิเวียชิรูซึ่งหลายคนในคอมเมนต์ก็บอกว่าเฮ้ยคุณปาล์มให้ทำไมชื่นชอบชิรูเป็นการส่วนตัวหรือเปล่าอ๋อไม่ได้ไม่ไม่ไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมอ้างอิงจากหลายสื่ออย่างสมมติผมอ้างจากสปอร์ตโมนะครับอ้างจากเอ่อ บี บี ซี นะครับหรือแม้กระทั่งอ้างจาก WhoScored เนี่ยเขาจะใช้ชิรูสมมติว่าสี่เจ้าเนี่ยเขาใช้ชิรูสามเจ้าเนี่ยผมก็ต้องเทไปทางเขานะครับแต่ว่าครั้งนี้ผมขอค้านครับผมคิดว่าน่าจะเป็นติโมแวร์เนอร์ที่ได้พักในเกมกับคริสตัลพาเลซด้วยถ้าถามว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตรงไหนบ้างนะครับ ผมว่าอย่างมากที่สุดก็น่าจะเป็นตรงตำแหน่งของเตโกซิวากับอันเดรสคริสเตนเซนแล้วก็ตรงกลางถ้ากองเต้ฟิตพร้อมลงสนามจริงๆผมเชื่อว่ากองเต้ก็มีโอกาสยืนคู่โควาซิชที่เหลือผมว่าไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วครับซีเอ็กที่ได้พักในเกมก่อนหน้านี้ก็น่าจะได้ลงสนามส่วนคาร์เวิร์ดก็เล่นมาติดๆคิดว่าสุดท้ายก็น่าจะได้พักนะครับดูแล้วไม่น่าจะได้เล่นนะฮะส่วนทางฝั่งของปอร์โต้เนี่ยไซโยคอนไซเซาออกมาให้สัมภาษณ์นะครับสิ่งที่เป็นข่าวดีของพวกเขาก็คือการกลับมาของเมดี้ทาเรมี่แล้วก็ซิโกโอริเวร่าแต่จากบทสัมภาษณ์เนี่ยเขาบอกว่าซิโกโอริเวร่ายังไม่แน่ใจว่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับยังไม่แน่ใจว่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าถ้ายังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็อาจจะเป็นแค่ตัวสำรองแต่ผมเชื่อว่าเขาจะเข็นลงที่เหลือเนี่ยก็มีบทสัมภาษณ์จากโอตาวิโอนะครับนักเตะบราซิลในทีมปอร์โต้นะครับเขาพูดเลยว่าเขาไม่มีอะไรจะเสียแล้วก็คือสู้เต็มที่นะครับแล้วก็เขาให้สัมภาษณ์บทสัมภาษณ์ของเซโยคอนไซซาวก็บอกว่าเขาเห็นเชลซีมีจุดเปราะบางหรือว่ามีจุดอ่อนในเกมกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนซึ่งมันก็เกิดขึ้นได้นะครับเขาหวังว่าเขาจะทำแบบนั้นได้นะครับ เอ่อขณะที่เซโกโอริเวร่าเนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อนะครับอย่างที่บอก เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีซิโกโอริเวร่าเนี่ยก็จะเป็นไปได้เหมือนกันว่าเกมรุกของปอร์โต้ก็จะไม่ไหลลื่นอย่างที่ผมเคยเคยพูดจากการวิเคราะห์แล้วนะครับตั้งแต่นัดแรกที่ปอร์โต้ไม่มีซิโกโอริเวร่าเนี่ยเห็นได้ชัดว่าเกมรุกของพวกเขาอาจจะมีหลุยส์ดิอาซก็จริงมีออกตาวิโอก็จริงแต่ว่าพอไม่มีซิโกโอริเวร่าเนี่ยมันทำให้ปอร์โต้ เคลื่อนที่เหมือนเหมือนแมนยูไม่มีบรูโน่ เฟอร์นันเดสลักษณะแบบนั้นนะครับเขาเป็นตัว key man เลยเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ามีปัญหาแน่นอนปอร์โต้เนี่ยดูจากทรงแล้วน่าจะมาในลักษณะแบบนี้นะครับก็มาเชซินเป็นประตูเหมือนเดิมนะครับเกมรับ แบ็คขวามานาฟ่านะครับแบ็คซ้ายเป็นซานูซี่คู่กลางน่าจะเป็นเหมือนเดิมครับทางเปเป้กับทางชันเซลเอมเบมบ้าอดีตกองหลังนิวคาสเซิลเพราะฉะนั้นมาลองซาก็ดูแล้วจะไม่ได้เล่นกับเชลซีทั้งสองนัดเลยนะครับซึ่งตามหลักก็ไม่ควรจะส่งลงด้วยซ้ำนะครับขณะที่ตรงกลางก็น่าจะมีอูริเบ้เคซุสโคโรนานะครับออกตาวิโอแล้วก็อีกคนนึงผมว่าน่าจะเป็นหลุยส์ดีอาสแทนที่ของเซเกโอโอริเวรานะครับขณะที่หน้าคู่จะเป็น มุซาเมริกากับทางด้าน เมดี้ทาเรมี่ทาเรมี่ก็จะกลับมานะครับ ผมเชื่อว่าทาเรมี่น่าจะเล่นส่วนโอริเวร่านี่คาดเดายากเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตใส่หลุยส์ดิอาสไว้ก่อนแล้วกันนะครับคิดว่าโอริเวร่าไม่น่าจะถูกส่งลงสนามนะครับก็ อาจจะเป็นอีกเกมหนึ่งที่แฟนสิงห์บลูสบายๆหน่อยเนื่องจาก เชลซีทุบมาในนัดแรกของศูนย์แน่นอนครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นสนามเป็นกลางทั้งสองเกมแต่ว่าการนับ away goal ก็คือนับตามปกติเหมือนเล่นในบ้านใครบ้านมันเลยเชลซีได้เปรียบเยอะเลยครับผมเชื่อว่าเชลซีถ้าเล่นคำเดียวเลยครับไม่ประมาทเล่นตามทรงของตัวเองถือสกอร์ที่ได้เปรียบตั้งสองลูกนะครับผมว่าเชลซีโอกาสทะลุเข้ารอบไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าอย่าเกิดอุบัติเหตุไปโดนใบแดงหรือแม้กระทั่งเอ่ออย่าไปแบบชะล่าใจเล่นให้ปอร์โต้นำผมเชื่อว่าเชลซีในยุคทูเคิลไม่ประมาทครับคือเชลซีเนี่ยผมไม่อยากจะใช้ฟันธงว่าเข้ารอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าแหมในเกมกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนมันก็เกิดอุบัติเหตุได้แต่หลังจากเหตุการณ์วันนั้นผมก็เชื่อว่าโทมัสทูเคิลจะเขาเรียกอะไรจะ ละเมียดละเอียดขึ้นมากกว่าเดิมนะครับอีกจุดหนึ่งถ้าถามว่าตัวปอร์โต้ไหนที่อันตรายที่สุดก็น่าจะเป็นเมดี้ทาเรมี่นะครับตัวที่เป็นดาวซันโวร่วมกับทางซิโอโอริเวร่าถ้าจำไม่ผิดในลีกเขายิงไปเจ็ดลูกโอริเวร่ายิงไปเก้าลูกในทุกรายการเนี่ยซิโอโอริเวร่าถ้า ผมจำตัวเลขไม่ผิดรู้สึกเขาจะยิงไปสิบเก้าประตูนะครับทั้งทาเรมี่แล้วก็ซิโอโอริเวร่าเพราะฉะนั้นสองคนนี้ถ้าเล่นด้วยกันจะเข้าขากันดีแต่ว่าถ้าโอลิเวร่าไม่ฟิตเนี่ยโอ้โหความอันตรายของปอร์โต้หายไปเยอะผมถึงบอกว่าปอร์โต้ไม่มีโอลิเวร่าทั้งสองเกมได้มีผลแน่นอนครับส่วนนัดเนี้ยผมว่าพอเขาปรับไปเล่น สี่ สี่ สอง ตามที่เขาถนัดเนี่ยผมว่าเขาจะปอร์โต้จะดูน่ากลัวกว่าเกมนัดที่แล้วผมบอกแล้วครับถ้าเชลซีจะเข้ารอบหนึ่งเลยคือปอร์โต้ไม่มีสองตัวหลักในเกมนัดแรกด้วยสกอร์ สองศูนย์ แบบนั้นเชลซีเล่นสบายเลยครับการมีเมดี้ทาเรมี่ผมว่ามันจะทำให้ปอร์โต้เล่นเต็มที่แล้วด้วยสไตล์ของฟลาวิโอคอนเซเซาที่ตั้งแต่ตอนเขาเล่นเขาก็เป็นตัวรุกอยู่แล้วผมเชื่อว่าปอร์โต้เปิดหน้าแรกแน่ๆครับแต่ จุดหนึ่งถ้าเกมรับเชลซีเหนียวแน่นแล้วรอสวนกลับผมเชื่อว่าเชลซีจะสามารถน็อกปอร์โต้ได้จากการที่เขาเปิดเกมรุกเยอะๆเนี่ยแหละนะฮะแล้วก็เกมรุกของเขาเราเห็นตั้งแต่นัดแรกแล้วก็ดูวูบวาบนะครับไม่ว่าจะเป็นหลุยส์ดิอาสก็ดีเอ่อหรือแม้จะเป็นออกตาวิโอก็ดีหรือว่าอูริเบ้ก็ดีแต่ว่าสังเกตไหมครับตั้งแต่นัดแรกแล้วคือมันวูบวาบก็จริงแต่ว่าประสิทธิภาพ performance ในพื้นที่สุดท้ายของเขายังไม่เฉียบขาดเขามีโอกาสมงจากเปเป้เขามีโอกาสทำประตูหลายครั้งแต่กลายเป็นว่าพอจบเกมเมนดี้ clean sheet นั่นแสดงให้เห็นว่า จุดหนึ่งที่เป็นจุดอ่อนของปอร์โต้คือวูบวาบครับหน้าเขตโทษป้วนเปี้ยนต้องใช้คำว่าดีแต่ป้อล่อไม่เป็นแล้วเชลซีสวนกลับมาเมสันเมาท์ยิงได้เลยเห็นไหมฮะถ้าจำมาได้ต้นเกมอ่ะเราโดนปอร์โต้กดตั้งเยอะนะครับแต่สุดท้ายกลายเป็นสกอร์ที่เชลซีชนะ สองศูนย์ ใครที่ไม่ตื่นมาดูก็คิดว่าโอ้ผ่านปอร์โต้สบายแต่ช่วง สิบห้า นาทีแรกผมถามแฟนๆหลายคนที่ดูในไลฟ์ก็บอกว่าโอ้โหโคตรอึดอัดเลยเกือบโดนดีไม่ดีถ้าโดนก่อนนี่เชลซีก็ลำบากเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเกมเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนั้นเหมือนเดิมเลยผมว่าเชลซีจะปล่อยให้ปอร์โต้ได้เล่นบ้างนะครับแล้วก็รอความผิดพลาดของพวกเขาซึ่งมีความเป็นไปได้สูงนะครับและที่สำคัญเกมรับเชลซีก็อย่าพยายามเล่นผิดพลาดถ้าเชลซีเล่นไม่ผิดพลาดครับแล้วก็รอสวนกลับใช้ตัวเร็วๆอย่างติโมแวร์เนอร์นะฮะหรือแม้กระทั่งทางเมสันเมาท์ที่นัดแรกก็เล่นได้อย่างโดดเด่นหรือจะมีคริสเตียนพูลิซิชที่กำลังเข้าฝักก็เป็นตัว super sub ได้นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าตัวที่มีความเร็วของเชลซีจะโจมตีเกมรับของปอร์โต้ครับไม่ว่าจะเป็นเปเป้หรือชาเซเอเมงบ้าที่ไม่มีความเร็วสุดท้ายบอลสวนกลับเชลซีครับจะทำให้เชลซีเข้ารอบแบบเรียกว่าตอกย้ำชัยชนะอีกครั้งหนึ่งครับผมว่าเชลซีจะชนะ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ สองศูนย์ ครับผมเชื่อว่าปอร์โต้บุกเพลินครับแต่ว่าบอลไม่มีประสิทธิภาพขออย่างเดียวครับเน้นคำเดียวเน้นๆเลยอย่าประมาทเชลซีจะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปเจอลิเวอร์พูลหรือเรอัลมาดริดก็ว่ากันอีกทีก็มีแนวโน้มจะเป็นเรอัลมาดริดตรงนั้นแหละของจริงแล้วครับพอเขาเก่งมากในทั่วยุโรปนะฮะอ่ะนี่คือทัศนะครับผมว่าเชลซีไม่ หนึ่งศูนย์ ก็ สองศูนย์ ครับเพื่อนๆที่ดูอยู่คิดว่าสกอร์จะออกมาเป็นแบบไหนรูปเกมจะเป็นอย่างไรลองคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็สุดท้ายครับฝากขอบคุณด้วยครับผู้สนับสนุนใจดีครับ Suzuki Way of Life รวมไปถึงสิงห์ World of Football อย่าลืม Subscribe ช่องปาล์มสามบาทห้าบาทส่วนคอนเทนต์ล่าสุดใครยังไม่ได้ดูนะครับหลังเกม ที่เชลซีชนะคริสตัลพาเลซรวมถึงช็อตสวยๆของไคฮาวเวิร์ตส์ก็ไปดูกันได้ในช่อง YouTube ปาล์มสามบาทห้าบาทสุดท้ายนี้ขอบคุณทุกการติดตามครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ